ขออภัย <laughs> มันมีแจ้งเตือนมันเลยตัดไปเลยอะนะมีการแจ้งเตือนของ ผมตั้งเวลาปลุกไว้มันเลยตัดไปเลยเอาไม่เป็นไรต่อ นะ อันที่6สมมติเราพูดกันว่าเมื่อกี้เราพูดกันว่าไลฟ์ที่แล้วนะย้อนกลับไปดู ไลฟ์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องกันว่า พวกเราต้องการ นะครับเราต้องการ ชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุนะครับ ทีนี้คำว่าชันสูตรศพเนี่ยก็มีคำว่า autopsy นะครับโทษที เมื่อกี้มันตัดไปขอโทษที มันตั้งเวลาปลุกเลยตัดไปมาต่อถ้าเกิดคนไหนไม่เข้าใจไปดูไลฟ์ที่ติดกันเมื่อกี้นะครับ อ่ะโทษทีคือมีคำว่า autopsy นะครับ autopsy ก็คือแปลว่าชันสูตรศพนะผมพิมพ์อีกทีหนึ่งเผื่อคนไหนไม่ได้โทษที sorry อ่ะ คำว่าชันสูตรศพทุกคนคือคำว่า autopsy กับคำว่า postmortem นะครับ autopsy กับ postmortem นะครับแปลว่า ชันสูตรศพตัวนี้นะครับอ่ะผมพิมพ์ไปละ แต่ว่าทีนี้เวลาเราพูดภาษาอังกฤษก็อย่างที่ผมบอกไปไลฟ์เมื่อกี้คือ ถ้าเราพูดคำว่า autopsy ไม่ได้หรือคำว่า postmortem ไม่ได้ซึ่งเราไม่รู้เงี้ย เราใช้คำว่า check ก็ได้นะครับเราใช้คำว่า find data หาข้อมูลก็ได้นะครับ ทีนี้การพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกคือ มันจะไม่ใช่การพูดแบบทั่วๆไปเวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราชอบคิดภาษาไทยมาแถวหนึ่งแล้วแปลเป็นตัวต่อตัวใช่ไหมแต่การที่ผมสอนไม่ได้สอนแบบนั้นนะครับการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกคือภาษาไทยที่คุณมีในใจนะ อย่าไปลบทิ้ง บทอยู่ในความรู้สึก ความรู้สึกมันก็จะมีหลากหลายที่คุณจะไป สมมุติเราต้องการพูดคำว่าอะไร เราต้องการชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุ สมมติคำว่า can มาก่อน ดูนะแบบที่6 can can ไม่สามารถ can ที พิมพ์ไม่ค่อยถนัดนะ can believe about the reason of death ไม่สามารถเชื่อได้ เกี่ยวกับสาเหตุของการตาย นะ That's why ว่าดังนั้นเหมือนกัน that's why Thai people want to know everything about the dead body ดูดิ can't believe about the reason of death นะครับก็คือไม่สามารถจะเชื่อถือได้เกี่ยวกับเหตุผลของการตาย That's why ผมพิมพ์ผิดผมไปพิมพ์อะไรอันที่เก่าโทษที sorry เอาใหม่ ขออภัยนะครับถ้าเกิดจะ ไหลแล้วงงๆหน่อย โอเคอ่ะลบทิ้งไป แป๊บหนึ่ง ผมต้องไปไลฟ์อันใหม่ตัวที sorry เออ เพิ่งรู้ว่าพอมันตั้งนาฬิกาปลุกแล้วมันดับไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค อันที่ 6 นะ อธิบายก่อน autopsy เขียนก่อน autopsy แล้วก็คำว่าอะไรอะคำว่า postmortem แปลว่าชันสูตรศพนะครับ อันนี้พิมพ์ไปก่อน อันที่ 2 ตามมาคืออันที่ 6 นะ แบบที่ 6 นะ ตัวนี้นะครับ ก็คือ can't believe about the reason of death, that's why Thai people want to know everything about the dead body นะครับ ก็คือไม่สามารถเชื่อถือได้เกี่ยวกับ the reason of death นะครับหรือ somebody say เดี๋ยวนะ somebody say, somebody talk somebody told me ก็ได้ somebody told me about somebody told me about the reason of death นะครับตัวเดิมก็ได้ ใครสักคนหนึ่งบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตาย ดูนะ I don't believe เห็นไหมฉันไม่เชื่อหรอก If we can check everything about that dead body, it's okay. คุณเห็นไหม Somebody told me about the reason of death. I don't believe. If we can check everything about that dead body, it's okay. หรือใช้คำว่า I accept ฉันยอมรับก็ได้ I understand นะครับ7แล้วนะ ดูนะ เยอะมากนะครับ อันที่ 8อะไรเดียคำว่าอะไรเดียขึ้นต้นด้วยผมบอกก่อนเวลาพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเนี่ย ขึ้นด้วยอะไรก็ได้ แต่ที่ผมทำอยู่คนเดียว ไม่มีใครพิมพ์เข้ามานะครับ ก็อะไรเดีย In the night time in the night time นะ จะไปยังไง ประเด็นยังคงอยู่ที่คำว่าเราต้องการจะชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุนะครับ In the night time I want to know very much ดูนะ very much คือผมบอกก่อนการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเนี่ย มันคือประเด็นเดิมทุกคน ผมอธิบายแบบนี้ อธิบายภาพหน่อย คือเวลาพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเนี่ยประเด็นมันเป็นเรื่องเดิมนะทุกคน ประเด็นเป็นเรื่องเดิม แต่ว่า เวลา ตัวตนของคุณ ข้อมูลที่คุณมี ความรู้สึกที่คุณมีแต่ละช่วงเวลา จะแปลเปลี่ยนไป เช่น สมมุติว่า อันนี้เราพูดเรื่องอะไร เราพูดว่า ทุกคนต้องการจะชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุ ซึ่งชันสูตรศพผมบอกไปแล้วว่าเราหาได้ ผมพิมพ์ไปแล้ว แต่ถ้าเราใช้คำว่าชันสูตรศพเราไม่รู้ เราสามารถใช้คำอื่นได้ เพราะเวลาเราพูดภาษาอังกฤษจากความเวลาเราพูดภาษาอังกฤษทั่วไปอ่ะ เราชอบคิดภาษาไทยมาแถวหนึ่งถูกไหมผมพูดบ่อยมาก แล้วแปลเป็นตัวต่อตัว ถามว่าคุณพูดได้ไหมคุณพูดได้ แต่คุณก็จะพูดแบบนี้ไปอ่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ โดยที่จริง ๆ แล้วอ่ะ คุณเคยเป็นไหมผมถามก่อน ใจคุณน่ะอยากจะพูดอีกแบบหนึ่งในวันนี้นะ พรุ่งนี้อยากจะพูดอีกแบบหนึ่งแต่เนื้อหาเดียวกัน ใช้ภาษาอังกฤษเวลาผมพูดถึงว่าพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึก คือไม่ทุกคนเขาชอบเข้าใจว่า ก็พูดออกไปผมบอกไม่ใช่ คือประเด็นมันยังคงอยู่ ประเด็นที่เราจะพูดคืออะไร เราต้องการชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุ แต่ว่า เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเรากลับไปเป็นท่อนน่ะไปแปลหรือว่าไปจำจากเพจมา ประเด็นยังคงอยู่เหมือนกระดาษใบนี้นะดูนะ สมมติ 10นาฬิกา เวลาพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกที่ผมเคยเขียนหนังสือใน E-Book หรือว่าในคอร์สออนไลน์คุณลองไปหาดูแล้วกัน มันจะมีคำหนึ่งผมบอกว่าคำว่าบทความรู้สึก ภาษาไทยที่คุณมีใช่ไหม10นาฬิกานะ บทแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ผ่านไปสัก3ชั่วโมง อย่าเป็นประเด็นเดิมนะ อาจจะเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมคือประเด็นยังคงอยู่ แต่ว่าพูดได้หลายแบบ อันที่7ผมพูดว่าไง Somebody told me about the reason of death ใครสักคนหนึ่งบอกผมเกี่ยวกับเรื่องเหตุสาเหตุของการตาย I don't believe ผมไม่เชื่อ If we can check everything about that dead body ถ้าผมสามารถเช็คทุกอย่างเกี่ยวกับศพคนตายได้ body แปลว่าคนตายแปลว่าศพได้เหมือนกัน it's okay เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ผมพูดมา7แบบแล้วนะ ดูแบบที่8คือผมบอกก่อนเพราะเราว่าทุกๆคนทุกคนต้องการทราบ ทุกคนต้องการชันสูตรศพ ทุกคนก็ต้องพูดตามกัน Everybody want to เห็นไหมชันสูตรศพ เฮ้ยชันสูตรศพไม่ได้ ก็เมื่อกี้คำศัพท์ พอคิดคิดอยู่ปุ๊บอ้าวภาษาไทยกูอยู่ไหนวะ มันอย่างนี้มันไม่เรียกว่าพูดได้ มันคือมันเรียกว่าการแปล แต่การพูดได้คือมันจะมี feel นะครับ ดูอันที่ 8 ถ้าผมคิดว่า in the night time ขึ้นมาก่อน ประเด็นยังคงอยู่นะ แต่ in the night time มา ใครเคยเป็นแม่เวลาพูดภาษาอังกฤษ บางทีมันมีคำในแวบแวบหนึ่งในใจของคุณขึ้นมาแวบหนึ่งฟิง อยากพูดคำนี้นะ เออแต่กูไม่รู้จะต่อคำนี้ยังไงอ่ะงั้นกูกลับไปที่ I แล้วกัน เห็นไหม เห็นไหม เราอยากจะพูดคำนี้ขึ้นต้น แต่เราต้องการพูดเรื่องนี้นะ แต่คำนี้มันแวบขึ้นมา แต่กูตอบไม่ได้อ่ะ เอองั้นกูพูดกลับไปประโยคเหมือนเดิมคือ I ประธานกริยากรรม ตบหน้า ขึ้นบรรทัดใหม่ ประธานกริยากรรม คุณสังเกตไหมเวลาคุณพูดภาษาอังกฤษคุณจะชอบ ประธานกริยากรรม ประธานกริยากรรม แต่ความเป็นจริงคนเราเวลาพูดภาษาอังกฤษเหมือนพูดภาษาไทยคือ บางทีประธานก็มา บางทีประธานอยู่ข้างหลัง บางทีประธานอยู่ตรงกลาง แล้วแต่อะไร แล้วแต่ความรู้สึกของคุณณเวลานั้นอ่ะผมดูดี ประเด็นคงเดิมนะ แวบหนึ่งคำว่า in the night time มาดู In the night time I want to know very much about ดูนะ In the night time I want to know I want sorry In the night time I want to know very much why the person die คุณดูดีนะ ในตอนกลางคืนนี้ผมต้องการจะรู้มาก ผมเพิ่มใหม่ดีกว่า In the night time I watch TV and want to know very much about that person about the reason of death ดูดีๆนะกูดูดี ผมต้องการพูดกันว่าผมต้องการพูดกันว่าเรา ต้องการจะชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุของการตายใช่ไหม แต่การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกคือมันมีประเด็นใช่ไหมแต่ผมดันขึ้นว่า in the night time ก่อน ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเฮ้ยทำไงวะ in the night time กูอยากพูดคำนี้แต่กูตอบไม่ได้ งั้นกูไปที่ประธาน ดูดิ In the night time I watch TV and want to know very much about reason of death อ่ะแป๊บนึงผมพิมพ์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ the date ดูนะ I think ดูนะ I think if we check หรือว่าใช้คำว่า proof ก็ได้อ่ะ proof the dead body 100% I can understand คุณดู ดูดิ ขึ้นมาอย่างเห็นไหม In a night time คือพูดดีๆฟังดีๆ ผมต้องการพูดกันว่าทุกๆคนต้องการชันสูตรศพเพื่อทราบสาเหตุ แต่บางที in a night time มันมาก่อนน่ะ มันมาความรู้สึกอะ ดูแล้วดูผมพูด In a night time I watch TV ทุกๆคืน ผมก็ดูทีวี แล้วผมต้องการจะรู้ทุกมาก ๆ เลยเกี่ยวกับ reason of death เหตุผลของการตาย หรือถ้าใช้คำว่า reason of death เหตุผลไม่ได้ ก็ถามว่าก็พูดกันว่า why that person die เห็นไหมคุณไม่ต้องพูดคำว่าเหตุผลของการตายก็ได้ Why that person died I think ผมคิดว่า if we check หรือว่า we prove ถ้าเราเช็คหรือเราพิสูจน์ the dead body 100% อ่ะเอาพูดเหมือนตามคุณแม่แตงโม I can understand หรือ no problem เห็นไหมถ้าเราไม่ใช่คำว่า I can understand no problem อ่ะสมมติขึ้น no problem อันที่ 9 no problem for all people if they can know everything about everything why the person die คุณดูดิ ข้อ 9 คืออันที่ 9 แบบที่ 9 คือ no problem for all people เพราะว่าไม่มีปัญหาสำหรับทุกคน ถ้าพวกเขาสามารถรู้ทุกอย่างว่าทำไม บุคคลนั้นตาย เห็นไหมฮะ อาจจะเพิ่มหน่อยก็ได้เพิ่มหน่อยก็ได้ เพิ่มหน่อย อาจจะเพิ่มหน่อยเป็นคำว่า why the person die so we have to check เห็นไหมเห็นไหม we have to check อ่ะผมแก้ไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนมาดูย้อนหลังมันถึงจะขึ้นใหม่นะครับ ผมบอกกันเพราะผมพิมพ์ในคอม คือทุกคนเห็นไหมคำว่าชันสูตรศพคือคำว่าผมพิมพ์ทีคำว่าชันสูตรศพคือคำว่า autopsy A U T O P S Y กับคำว่า post mortem นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไปหาได้เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้แล้ว autopsy กับ post mortem ซึ่งเราหาได้ ผมบอกทุกคนก่อน เวลาเราพูดภาษาอังกฤษทุกคนชอบคิดว่า เออ ก็เดี๋ยวไปหาคำศัพท์ เดี๋ยวคงจะพูดได้ ผมถามก่อนว่าคำศัพท์มันอยู่ในโลกนี้เยอะไหม มีเป็น150,000คำอ๋อขอบคุณอ๋อขอบคุณสวัสดีครับเตรียมครับ โอ้ไม่ได้เจอตั้งนานสวัสดีครับสวัสดีครับ จะจบพอดี <laughs> คิดถึงคิดถึง เดี๋ยววันหลังไปเจอกันที่กรุงเทพ พอดีแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะโควิดอะไม่ได้ไปไหนเลย เออเราเจอกันครับเดียมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน แบบสุดท้ายครับทุกคน ก็คืออะไรอะคือผมบอกก่อน คือที่ผมพูดให้ทุกคนฟังเนี่ย ผมไม่ได้เตรียมมาก่อน ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้เตรียมมาก่อนแต่ผมต้องการให้ทุกคนเนี่ย สามารถเอาไปใช้ได้ในถึงเวลาปุ๊บเจอปุ๊บแล้วมันสามารถประติดประต่อได้ โดยเท่าที่เรามี สมมติว่านะคำว่า autopsy ไม่มา หรือคำว่า postmortem ไม่มา เราก็สามารถใช้คำอื่นได้ อย่างคำว่า check คำว่า proof คำว่า find data find information ใช่ไหมฮะคำว่าอะไรอ่ะชันสูตรศพชันสูตรศพพลิกศพ ประมาณอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยประมาณแบบเช็คตรวจสอบนะครับ หรือว่า รู้ทุกอย่างรู้ทุกจุดนะครับ เกี่ยวกับศพนะครับ แล้วก็ อ่ะคำนี้ก็ได้อ่ะผมเมื่อกี้ผมมาแล้ว อันที่แบบที่ 10 นะ ดูนะ The dead body tell us everything ดูนะ คือผมบอกกัน อ่ะ ผมพิมพ์ให้สวยก่อนก็ได้ The dead body tell us everything แปลว่าศพคนตายเนี่ยบอกเราทุกอย่าง So if we want to know why the person die ดูนะ just check 100% อ่ะ ดูดิ จบแล้ว The dead body tell us everything ก็คือว่าศพคนตายบอกเราทุกอย่าง ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะรู้ว่า why the person die ทำไมบุคคลนั้นถึงตาย just check 100% ก็แค่เช็ค 100%คือบอกกันว่าผมไม่ได้เตรียมมาว่าต้องพูดยังไง แต่ว่า พอถึงเวลามันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเอาเป็นว่าบอกว่าเข้าใจนะครับ ฝรั่งฟังแล้วเข้าใจ อาจจะไม่ถูก grammar บอกก่อน ไม่ถูก grammar แต่ว่าคุณสามารถไปต่อยอด ทีหลังได้ว่าจะพูดมันสวยงามยังไง แต่ว่าที่สำคัญคือ ถ้าคนไหนมาดูย้อนหลังแล้วก็จะเห็นว่า คือแค่คำว่าทุกคน ต้องการจะชันสูตรศพ คือคำว่า post mortem คือคำว่าอะไรนะคำว่า autopsy เนี่ย เราไม่รู้คำนี้เราใช้คำอื่นก็ได้นะครับ เอาล่ะตอนนี้ประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยมันมี2ไลฟ์ นะครับ เมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนอันหนึ่งมา แล้วมันก็เลย ตัดไปก็เลยมาไลฟ์อันที่2นะครับ โอเค ก็ตามนี้แหละนะครับ ลองดูคนไหนติดอะไรก็ หรือว่าคนไหนเคยเรียนคอร์สออนไลน์ หรือว่าคนไหนเคยอ่านหนังสือเสียง แล้วก็ คือมันเป็นที่ต้องรู้ก่อน ไปรู้ก่อน แล้วติดปัญหาแล้วมาถามผมนะครับ ที่ Line @TeacherBeever นะครับแป๊บนึงLine TeacherBeever นะครับ ก็ไปหาได้ ดูครับทั้ง TikTok ทั้งอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคอร์สหนึ่งในการสอนเรื่องการฟัง นะครับ ซึ่งมันจะฟังเร็วๆรัวๆหน่อยนะครับ ใน Zoom นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเข้าไปในเพจแล้วกัน คนไหนสนใจก็ทักมานะครับ ที่ Line @TeacherBeever นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ 0866222474 0842942562 นะครับ แล้วเจอกัน นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป ลงใน YouTube นะครับ ในที่มันลงได้นะครับ เรามาดูแล้วกัน โอเค มีปัญหาก็ทักมาแล้วกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งผมกำลังจะมีตัวหนังสือเสียงตัวใหม่นะครับ กับเป็น E-Book ซึ่งยากมากๆ ตัวนี้แก้แล้วหลายรอบซึ่งกำลังจะเสร็จแล้วครับ ชื่อออกเสียงภาษาอังกฤษจากความรู้สึก แล้ววงเล็บว่าชัดชิวนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามา อันนี้โอ้โห อันนี้ยากครับ แต่อันนี้แบบผมบอกว่าผมมี E-Book ที่เป็น bestseller ขายดีพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกอ่ะ อันนั้นว่ายากแล้วนะ อันนี้ยากกว่าอีกนะครับ อันนี้ควรค่าแก่การมีไว้ อ่ะ เจอกันครับ โอกาสหน้าเราทักเข้ามานะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย